กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็โควิดระบาดอย่างมากเลยนะครับผมไหนจะบางพื้นที่ยังมีฝนฟ้าตกกันอีกนะครับผมก็อยากจะขอนะครับผมขอร้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยใครที่ออกไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับผมหรือว่าอย่าลืมพกเจลล้างมือด้วยนั่นเองนะครับผมจะช่วยให้เราแบบปลอดภัยจากโควิด -19 มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่อยู่บ้านฝนตกนะครับผมก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับผมเดี๋ยวจะสับสนว่าเอ้ยเป็นโควิดปะวะอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะเป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงจริงๆช่วงนี้มันอันตรายมากๆเลยแบบ ผมเห็นข่าวแบบคนติดแต่ละวันแล้วโหเพิ่มแบบไวมากๆไวกว่ารอบที่แล้วมากๆเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับผมในส่วนของตู้ชุดนักมวยสีดำที่เป็นของรางวัลชิ้นสุดท้ายสำหรับกิจกรรม KO Night ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็มาในกิจกรรมสุ่ม8ที่การันตีกินเกลือนะครับผมนะ <laughs> การันตีเหมาหมดตู้อย่างแน่นอนนะครับผมเนาะแล้วก็เราจะมาดูกล่องสุ่มนะครับผมที่เป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมที่เป็นกล่องสุ่มกางเกงสุด rare นะครับผมมีทั้งเรดไลท์กางเกงเก่ากางเกงใหม่มีหมดนะครับผมเพียงแค่ราคา 99 เพชรเท่านั้นนะครับผมแต่ที่สำคัญเลยนะครับผมคือกล่องนี้มันมีแต่ของถาวรมีแต่กางเกงถาวรทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีของเกลือหรือว่าโทเค็นเอาไปแลกแต่อย่างใดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับผมในเซิร์ฟที่มีกล่องสุ่มตัวนี้กันเลยนะครับผมแล้วก็จะกลับมาสุ่มเจ้าตู้สุ่ม8ทีกันนั่นเองนะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีกล่องสุ่มตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีชื่อว่ากล่องดวงตะวันนะครับผมตัวกางเกงแรกนะครับผมก็จะเป็นกางเกงยากุซ่าเลยนะครับผมโดยกล่องนี้มีราคาเพียง 99 เพชรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่มีของรางวัลเกลือนะครับผมเกลือสุดก็จะเป็นกางเกงนี่แหละกางเกงถาวรนี่แหละนะครับผมเนาะกางเกงแรกนะครับผมจะเป็นกางเกงยากุซ่านั่นเองนะครับผมนี่ของผู้ชายนะฮะอย่างเท่เลยนะครับผมนี่เป็นไงแบบว่าฮอตฮิตมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกางเกงตัวนี้กางเกงต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงบอลสีขาวถุงเท้าสีขาวนะครับผมแล้วก็กางเกงถัดไปจะเป็นกางเกงพี่แจ๊ดนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมนี่ใส่คู่กับเซ็ตรอยสักเสื้อกล้ามนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นกางเกงต่อไปจะเป็นกางเกงบอลเหมือนกันนะครับผมเป็นกางเกงบอลสีฟ้านะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็กางเกงถัดไปนะครับผมจะเป็นกางเกงนักโทษนะครับผมลายขาวดำนั่นเองนะครับผมนักโทษมันจะมี2ลายเป็นสีส้มล้วนนะครับผมแล้วก็จะเป็นสีดำขาวแบบนี้ด้วยนะครับผมสีนี้มันน่าจะเท่กว่าหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเห็นคนใส่สีส้มก็เยอะนะครับผมแล้วก็ ต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งกางเกงตัวนี้ก็แยกมาออกมาจากชุดนะครับผมผู้พันที่เป็นมีหมวกใบเล่สีแดงของผู้หญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็กางเกงถัดไปนะครับผมกางเกงตัวนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผมเขาเขียนว่ากางเกงจิเลตนะครับผมน่าจะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกับจิเลตหรือเปล่านะครับผมจิเลตก็น่าจะเป็นมิโกดนะครับผมหรือเปล่า น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมหรือเปล่านะผมเดานะอันนี้ผมเดานะครับผมนะเขาบอกว่าให้ใส่คู่กับเจ้าตัวแอนดรูนะครับผมเหมือนจะเป็นกางเกงแอนดรูลายใหม่หรือเปล่านะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมเป็นลายน้ำเงินดำนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงสุด rare เลยนะครับผมมีชื่อว่า Butcher นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเป็นกางเกงที่นักแข่งนะครับผมหรือว่าคนที่เล่นมานานๆหลายคนเนี่ยใช้กันนะครับผมซึ่งมันก็เป็นกางเกงที่ rare นะครับผมแล้วก็เท่ด้วยแล้วก็ไม่เคยเอากลับมาในเกม Free Fire ด้วยนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟนี้ก็เอากลับมาก็ถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะฮะเป็นไง อย่างเท่นะครับผมเป็นกางเกงยีนขาสั้นแล้วก็มีเหมือนกับปลอกใส่กระสุนเนี่ยห้อยลงมานะครับผมจากเอวเป็นเข็มขัดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวกระโปรงนะครับผมกระโปรงผู้หญิงตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นของแจกฟรีในแต่ก่อนนะครับผมเป็นเซตไพ่นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปจะเป็นกางเกงผู้ชายนะครับผมเป็นกางเกงเริ่มต้นหรือเปล่าเป็นกางเกงเริ่มต้นย้อมสีนะครับผมเป็นสีดำแล้วก็กางเกงอันนี้คือเป็นกางเกงเริ่มต้นจริงๆเลยนะครับผมแต่เป็นกางเกงเริ่มต้นใน patch แรกๆนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมตัวเซตเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเสื้อสีขาวนะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงเลดไลท์ชายนะครับผมเป็นเจ้าตัวขาสั้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมราคา99เพชรถ้าได้มาคือถือว่าแบบคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็กางเกงถัดไปนะครับผมจะเป็นกางเกงยีนนะครับผมกางเกงยีนขาสั้นตัวนี้ก็ไม่ค่อย rare สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็มีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัว Butcher อยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ Butcher มันเท่จริงว่ะท่านผู้ชมถ้าเอาเซิร์ฟไทยเนี่ยเอากลับมาแต่ผมถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมเริ่มลิ้นพันกันแล้วนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับผมจะเป็นกางเกงเดดไลท์นะครับผมเลดไลท์ไม่ใช่เดดไลท์เลดไลท์ผู้หญิงนะครับผมเป็นตัวขาสั้นนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นตามนี้เลยมีทั้งขาสั้นชายแล้วก็ขาสั้นหญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็จะเป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนั่นเองนะครับผมก็มาคู่กับขาสั้นชายนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของกล่องสุ่ม กล่องดวงตะวันนะครับผมก็เป็นกล่องที่มีราคาถูกนะครับผมแล้วก็มีกางเกง rare ที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมถามว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมีโอกาสเอากลับมาไหมนะครับผมในส่วนเจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับผมมีโอกาสเอากลับมาไหมในกล่องสุ่มตัวนี้โอกาสน้อยนะครับผมนะแต่ว่ากางเกงที่น่าจะเอากลับมาเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นกางเกงตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะเอากลับมาเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า GM ไม่เคยบอกว่าเจ้าตัวนี้เป็นของ rare นั่นเองนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกิจกรรมแจกเพชรกันในเซิร์ฟไทยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวไปสุ่มตัวตู้สุ่ม8ทีการันตีกินเกลือกันด้วยนะครับผมนะโอเคไปกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องสุ่มนะครับผมที่มีกางเกงแบบแรมากๆเลยมีชื่อว่ากางเกง Butcher นั่นเองนะครับผมเนะก็เป็นกางเกงที่แบบว่าเก่านะครับผมแล้วผมก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับผมร่วมทายกันว่ามันได้มายังไงนะครับผมในเซิร์ฟไทยในแต่ก่อนนั่นเองนะครับผมก็คอมเมนต์แล้วก็ UID นะครับผมแล้วก็ชื่อ Facebook ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมเอ้ยชื่อตัวละครด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะก็ ตอบมาได้นะครับผมบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมว่ามันได้มายังไงนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกิจกรรมในวันนี้กันไปเลยดีกว่านะครับผมเป็นกิจกรรมสุ่ม8ทีการันตีถาวรนะครับผมก็เป็นการเลือกแบรนด์นะครับผม2อย่างนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกแบรนด์เป็นเจ้าตัวเสื้อกล้ามแจ๊สนะครับผมแล้วก็เป็นตัวกล่องสุ่มสกินปืนตัวนี้เป็น Dead Eye นะครับผมซึ่งผมก็มีหมดแล้วนั่นเองนะครับผมจริงๆผมก็มีหลายอันแล้วแหละแต่ก็ช่างมันนะครับผมแบนไปก่อนโอเคจัดไปครับผมครั้งแรกครับผม9เพชรยังไงจังหวะนี้ต้องออกแล้วหรือเปล่า ต้องออกแล้วหรือเปล่า9เพชร9เพชร9เพชรออกเป็นแอร์บอร์ดมานะครับผมตัวนี้ก็มีแล้วนะฮะครั้งต่อไปครับผม39เพชรยังไงจังหวะนี้ได้เป็นโอ้โห กล่องสุ่มเจ้าตัว MP5 นะครับผมแต่ก็ยังไม่มีตัวพลาสมานั่นเองนะครับผมนะจัดไป99เพชรนะฮะยังไงจังหวะนี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าออกเป็นชิ้นส่วนฮายาโตะมานะครับผม1อันเองเหรอเอามันหรือว่ามันต้องมาสุ่มวะนะต่อไปก็199เพชรนะครับผมจัดไปได้เป็นกล่องสุ่ม UMP นะครับผมเปิดไปเลยนะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะฮะครั้งต่อไป299เพชรแล้วนะฮะยังไงจังหวะนี้ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าได้เป็นท่าทางตัวนี้ซึ่งก็มีแล้วเหมือนเดิมนะครับผมนะต่อไป399เพชรนะฮะเป็นไงสุ่ม8ทีการันตีเหมาหมดตู้อย่างแน่นอนนะฮะครั้งต่อไป599เพชรแล้วนะครับผมโหเอาเรื่องนะครับผมนะโอเคได้เซตนี้มาแต่ผมก็มีแล้วนะครับผมแต่อันนี้มันยังไม่ได้เปิดเนาะครั้งต่อไปครับผมครั้งสุดท้ายการันตีเหมาหมดตู้899เพชรได้มาแล้วนะครับผมเน่เป็นไงเซต Burning KO Night นะครับผมอย่างเท่ดูท่าเปิดตัวมันเด็ เอฟเฟกต์มันจะติดอยู่กับเสื้อนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไปเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใส่กันทีละชิ้นดีกว่านะครับผมว่ามันจะเท่แค่ไหนนะฮะจัดไปครับผมตัวหมวกนะครับผมเน่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนกับหมวกไหมพรมนะครับผมแล้วก็เหมือนมีผ้าคลุมของนักมวยเนี่ยอยู่ตรงหัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็สีหน้าอ้าวสีหน้าไม่เห็นเดี๋ยวเอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาตัวนี้ออกก่อนแป๊บนึง ขอเอาออกก่อนนะฮะ ไม่เอาหน้ากากออกมันจะเห็นสีหน้าได้ไงใช่ไหมล่ะ สีหน้านะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงแล้วก็ตัวเสื้อนะครับผมนี่อย่างเท่นะครับผมแล้วก็กางเกงเอากางเกงโอเครองเท้าครบเซตนะครับผมใส่กับหมัดม่วงก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง อย่างเท่นะครับผมแล้วก็เป็นของรางวัลที่สุดท้ายในกิจกรรม KO Night นั่นเองนะครับผมเน่เป็นไงแล้วก็ ถัดไปนะครับผมกิจกรรมใหญ่ถัดไปก็เหมือนจะมี spoil ออกมาแล้วด้วยนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับผม spoil จากรูปที่เคย ลงนะครับผมใน IG ของ Free Fire TH เลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงของรางวัลเซต World Series กันในคลิปหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุกรู